เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมผมก็บัสเตอร์และเกม One Piece Bounty Rush กันใน อี พี ที่ สิบแปด นะคุณผู้ชมครับ ก็ อี พี นี้ครับผมจะมาเปิดกาชาเจ้าน้อง S-Snake นะครับนี่ โอ้โห ก็จะเป็นกาชาแบบ Extreme Legendary ด้วยนะ เป็นตัวใหม่นะครับ ตู้ใหม่ drop rate นี่จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ น้องจะเป็น Defender นะครับ ธาตุสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้านั่นแหละนะ ก็จะไปกดกัดนะครับทีละสิบนะ ทีละสิบโรนะครับ ก็คือ ห้าสิบ เพชร เอ๊ะ มันคูณ สิบเอ็ด หรือเปล่า อ่ะ มาก่อนเลย ธงทองเลยเหรอ ไหนดูซิ อืม ไปอย่างไว เฮ้ย โอ้โห แต่มัน runner ว่ะ สิงโตเหรอ อือหือ อ่ะ โอทามะแอนโคมาชิโยนะครับ ก็เพิ่งเคยได้ด้วยนะ โอเค ต่อเนื่องไปยาวๆครับ ก็น้อง S-Snake นี่ เอ้ย เอ้ย อย่าบอกนะ มาถึงจะได้เลยเหรอเพื่อน โอ้โห ไม่ใช่และเอเนรูแน่นอนนะครับ อืม จากเงานี่มันใช่เลย อ่ะ ประมาณนี้สำหรับโลแรกแน่ๆ โอเค มาต่อกันที่โรสองนะฮะ เป็นธงทอง โอเค Attacker นะครับ มา
一番人気は僕がいただく。
ตัวอะไรวะที่มันหน้าหล่อๆ คาเวนดิชนะครับ โอเค น้อง S-Snake นี่ตอนนี้มาแรงนะครับ ต้องหามาเล่นนะครับ ต้องมากดกาชาจริงๆ เป็น Defender ที่โหดที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ อืม อ่ะ ธงแดง ธงแดงแปลว่าพอใช้ ถ้าธงดำนี่ไม่ได้เลย ออกไหม อ่ะ อาบิดาบุ๊กอะไรมาเต็ม ธงแดงอีกแล้ว เมื่อกี้กูก็เกลือ อ่ะ คุโระ อุซบ อ้าว มาว่ะ อะไรเอ่ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเงาโห โอเค โจซูเนฟ อืม เพิ่งเคยได้ด้วยแหละ มัน Defender เหมือนกันแต่มันคนละตัวเว้ย ต่อ ต่อเนื่อง คุโระมาบ่อยเว้ย กินเกลือแน่นอน ธงทอง มีลุ้นครับธงทองครับมา อือหือ runner เต็มเต็มหน้า ตัวอะไร นามิเหรอ
ウェザリアの天候の科学、
อ่ะนามิเวอร์ชั่นเออ
なめないで。
สองปีต่อมาใช่ไหมนะครับอืม เป็น runner สีแดงนะ โอเคต่อเนื่องไปครับ
俺
อือหือมาอีกแล้วกับ Attacker ออกดีเหมือนกันนะ สโมเกอร์แน่นอน
部下たちを誰が守るんだ。
จากเงานี่มันใช่นะครับ สโมเกอร์กับทาชิงิ โอเคเคยได้แล้วนี่หว่า ธงทองมา ขอให้มันขึ้นเป็น Defender ก่อน ต่อเนื่องไปคุณผู้ชมครับ อือหือมันปักแต่มันเป็น Attacker ว่ะ ตัวอะไรวะ
わざわざなぜ俺たちが。
ไอ้ขวานดาบนะครับอืม X Break นะ โอเค ตัวนี้ไม่เคยได้ด้วย เก็บสะสมไปครับคุณผู้ชมครับ ต่อเนื่องไปยาวๆ ธงแดง ธงแดงแปลว่าพอใช้นะฮะ
相手
ยังไง อือหือ ตัวอะไร มันไม่ได้ขึ้นแดงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
処刑を始めようか。
โดฟามิงโก้นะครับ เป็น runner สีแดง โอเค เพิ่งเคยได้ด้วยนะ สุดยอด เอามีต่อว่ะ Defender มา โอ้โห นามิชัดๆ
これこそ
ถือกระบองมา
ウェザリアの天候科学の集大成。
เวอร์ชั่นอะไรโฮโคกใช่ไหม โอเค ตามนั้นคุณผู้ชมครับ Defender เหมือนกันแต่คนละตัวนะ
はい。
ธงแดงครับ ไปลุย
覚
ธงแดงน่าจะออกสักตัวนะ อุซบก็มา เอา runner ว่ะ ตัวอะไร
わしは猫マムシ。
สิงโต
世界の夜明けを待つ男。
เอ้ยนี่มันเสือนี่มัน Cat Viper นะ เอาไม่ใช่เสือแมวดีกว่า อือหือ มา มึนละ โอเค ต่อเนื่องไปยาวๆ
俺
ธงทองครับมา ยังคงเกลืออยู่นะปัจจุบันนะครับ
だ。
ไม่รู้ว่าจะหมดกี่เพชร แต่ผมขนมาเยอะนะรอบนี้อยากได้จริงๆ เพราะตัวนี้มันโหดมากๆ โอ้โห Attacker ว่ะ ตัวอะไรวะ คิดใช่ไหม โอเค นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ Attacker ธาตุสีน้ำเงิน ต่อเนื่องไปนะครับ กับแฟรงกี้ คาบาจิ โยซาคุ มาธงแดง ต้องได้บ้างเหรอวะ เอ้ย Attacker ไม่ใช่ Defender มา บู๊ชัดๆ <laughs> บู๊มาแต่ไกล อ่าโบเนคิจินะฮะบรูคเวอร์ชัน Land of Wano ใช่ไหม โอเค มาไหม หรือออกแค่บุ๊กเมื่อกี้ เหมือนจะไม่มานะครับ อ่ะต่อธงดำจริงๆธงดำนี้มันไม่น่าลุ้นนะ เอาสักหน่อยละกัน ไหนดูซิ Defender มาไหนบอกธงดำไม่ลุ้น อ้าวแต่ไม่ใช่ว่ะ
少しはお力になれるやもしれん。
ตัวอะไร ไฮ ไฮโยโกโรนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ ต่อเนื่องไป เอาจนหมดตัวนะครับ ตัวนี้ดีจริงๆต้องหามา เหลือประมาณสี่ร้อยเพชรนะครับคุณผู้ชมครับมาธงแดง อื้อหือ ยังไม่ออกอีกเหรอเพื่อน ธงแดงมันต้องมีสักตัวดิ เออโอ้โห Attacker ว่ะหมดหวังเลยกู อ่า ตัวนี้เหมือนเคยได้แล้วว่ะ นี่ไงเคยได้แล้วนะฮะ มาธงทอง น่าจะเป็นความหวังของเราหรือไม่ เฮ้ยโอ้โหมาว่ะกูว่ามา เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ S-Snake นะฮะ Defender ตัวใหม่ล่าสุดของเกม ธาตุสีฟ้าน้ำเงินนะครับก็เป็นตัวที่โหดที่สุด ในตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปเล่นกันนะครับได้สักที เกือบหมดตัวเหมือนกันนะ โอเคไม่ต้องลุ้นตัวอื่นเลยนะครับกดผ่านๆได้เลย จะลุ้นก็คืออ้าวมีอีกตัวนี่มารันเนอร์ ฮาคุนะครับจมูกอุซบมาเลย ตัวนี้เหมือนเคยได้แล้วนั่นนะครับอืม อ่ะคุณผู้ชมครับนั่นแหละครับ ผมจะไม่โลต่อแล้วนะครับ ไว้มาเปิดกันใหม่เมื่อมีเพชรและตัวที่น่าสนใจ นะฮะ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าน่าจะเป็นการรีวิวเจ้าน้อง S-Snake แน่นอนนะครับอืม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ โอเค เกือบหมดตูดเหมือนกันนะอืเกือบพันเพชรนะเมื่อกี้ อ่ะแต่ยังไงคลิปนี้ก็ต้องไว้กันหน่อยคลิปหน้านะครับ เจอกัน